เฮากลับอีกจัก รอบหนึ่งสองรอบ สีงามค่ะ หอมพร้อมค่ะ เป็นตาแซ่บ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ แซนด์วิชทอดนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมี อันนี้คือแป้ง แป้งที่ผสมน้ำแล้วค่ะ แป้งทอดกรอบ อันนี้แป้งทอดกรอบนะคะ แล้วก็เกล็ดขนมปัง นี่เกล็ดขนมปัง อันนี้ก็คือ ขนมปังที่เรา ทามายองเนสเสร็จแล้ว เราใช้มายองเนสทาแล้วก็เอาไส้ ไส้ตามชอบเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไส้โบโลน่าค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ อันนี้คือขนมปังที่เราทามายองเนสแล้วก็ใส่ไส้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ชุบแป้งกันค่ะ แป้งมันสินอน มันสินอนกลนค่ะ เราต้องคนให้มันขึ้นมากันค่ะ เราจะบีบบีบ บีบบีบขนมปังให้มันติดกันค่ะ ก็เอาลงไปค่ะ กลับ มาคลุกเกล็ดขนมปังค่ะ คลุกๆแล้วก็กดกดลงไปให้เกล็ดขนมปังมันติดกับ ติดกับขนมปังของเรา เฮ็ดไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยไปทอดที่เดียว วาง พักไว้ก่อน เดี๋ยวเราก็เอาอันใหม่มาอีก อันนี้เราทามายองเนสใส่ใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ไส้ตามใจชอบเลยนะคะ จะมีปูอัดแล้วก็ แฮมโบโลน่า ทูน่า ตามตามใจชอบเลยค่ะ คนอีกค่ะ เอาลงไปค่ะ เอาไป แช่ให้ชุ่มก่อน มันจะได้ติด สะเด็ดน้ำค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆจนว่า ให้มันอั่น เฮาสิเฮ็ดส่ำใดเฮาก็คลุกขนมเกล็ดขนมปังไปเลยค่ะ แล้วก็วางพักไว้ซะก่อน แล้วจั่งไปทอดเทื่อเดียวเลย มันจั่งสิบ่ได้เสียเวลาค่ะ เตรียมขนมปังแล้วล่ะค่ะ เมนูแซนด์วิชทอด เมนูวันหยุดค่ะ ง่ายๆ เฮ็ดกิน เฮ็ดกินกะง่าย เฮ็ดขายกะได้ค่ะ เฮ็ดขายกะรวยเด้อค่ะ อันนี้พร้อมทอดแล้วค่ะ เฮาสิไปทอดกันเลยค่ะ ตั้งน้ำมันไฟกลางๆค่ะ แล้วเฮาก็รอจนกว่า น้ำมันมันสิเดือดเด้อค่ะ คันน้ำมันบ่เดือด มันสิอมน้ำมันค่ะ มันสิบ่กรอบ มันสิอมน้ำมัน แซนด์วิชทอดค่ะ เมนูวันหยุดง่ายๆค่ะ ค่ะ เบื่อแซนด์วิชธรรมดาแล้วก็มาทอดกินก็ได้ค่ะ บางคนเขาก็สิสิมักแซนด์วิชแบบทอดกรอบค่ะ บางคนก็สิมักแบบธรรมดา แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ชอบค่ะ เฮ็ดกินก็ได้ เฮ็ดขายก็รวยได้อค่ะ ลองเบิ่งค่ะ มาเฮ็ด น้ำมันร้อนจัดแล้วเราก็เอา เราก็เอาลงเลยค่ะ สามชิ้น เด็กน้อยมักค่ะ เด็กน้อยก็มัก ผู้ใหญ่ก็มัก แซ่บค่ะ อร่อย เด็กก็กินได้ ผู้ใหญ่ก็กินดี ถ้าลงทอดแล้วเราอย่าเพิ่งไปกลับนะคะ อย่าฝ่าวกลับเด้อค่ะ รอสักประมาณกะกะว่าอีกข้างหนึ่งมันจะเหลืองแล้วเราค่อยกลับ ถ้ากลับบ่อยๆ มันก็จะอมน้ำมัน ถ้าเฮาทอดไฟแห้งๆสิเฮ็ดให้ มันสิไหม้เร็วค่ะ มันสิบ่ มันสิบ่สุก แป้งบ่สุก แล้วมันสิบ่กรอบนำค่ะ มันสิเฮ็ดให้ไหม้ เฮาต้องใจเย็นจักหน่อยค่ะ หอมแล้วค่ะ หอมแล้ว กลับเบิ่งค่ะ บ่ทันเหลือง เฮากลับอีกจัก รอบหนึ่งสองรอบ สีงามค่ะ หอมพร้อมค่ะเป็นตาแซ่บ ข้อกาแฟค่ะกินกับกาแฟก็แซ่บค่ะ กินกับกาแฟก็อร่อยนะคะคุณ ไผบ่ชอบชุบแป้งก็เอาไข่ก็ได้เด้อค่ะ ไข่ก็เฮ็ดง่ายคือกันค่ะ แล้วแต่ผู้มักค่ะ สีสัน สวยงาม กำลังพอง มันสิพองน้ำค่ะ สีงามบ่ค่ะ หอมหอม อันนี้เสร็จแล้วเราจะเอาขึ้นมาพักไว้ก่อนนะคะ สะเด็ดน้ำมัน แซนด์วิชทอดกรอบของเรา แล้วเลยเด้อค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ พร้อมเสิร์ฟ หอมกรอบ อร่อย แซ่บ คลิปนี้ก็ส่ำนี้กันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ